สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อการทดลองของมนุษย์ให้กำเนิดอสูรกายยักษ์ที่โหดดิบเถื่อนที่สุดในโลก พวกเขาจึงต้องกำจัดมันให้ได้ ก่อนที่มันจะเขมือบคนจนหมดโลกกับ Metamorphosis ทีเร็กซ์กลายพันธุ์ เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับณห้องทดลองลับของบริษัทยีนกรุ๊ปคุณป้าแม่บ้านกำลังทำความสะอาด ภายในห้องมีกรงเหล็กขนาดใหญ่มาก ในนั้นไม่มีสัตว์มีแต่เศษชิ้นเนื้อ เปิดกรงเลยและกันคงไม่เป็นอะไรมั้ง แต่แล้วคุณป้าก็สัมผัสได้ถึงรังสีอำมหิตที่แผ่กระจายอยู่ข้างๆ สิ่งที่อยู่ในกรงกับคุณป้าคือสัตว์ทดลองที่สามารถล่องหนได้เหมือนกิ้งก่าคาเมเลียน และมันเขมือบคุณป้าเข้าไปแล้วมันคืออสูรกายที่เกิดจากการนำเซลล์ของแรปเตอร์รวมกับเซลล์ของกิ้งก่าและจระเข้แต่ในหนังเขาเรียกมันว่าทีเร็กซ์กลายพันธุ์ งั้นผมจะเรียกมันตามนั้นละกันนะ ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าทีเร็กซ์หลุดออกมาจากกรงแล้ว อีกด้านหนึ่งในป่าที่อยู่ไม่ไกลจากบริษัทยีนกรุ๊ปอาเหลียงได้รับแจ้งว่ามีคนพบเห็นงูยักษ์ออกอาละวาด เขาจึงมาจับมัน แต่หนังงูยักษ์หนามาก ปืนยาสลบยิงไม่เข้างูยักษ์สะบัดจนกับดักพังพินาศมันไล่เขมือบพวกอาเหลียงอย่างบ้าคลั่งอาเหลียงวิ่งหนีสุดชีวิต เขาล่องูยักษ์ไปยังกับดักที่เตรียมไว้ และในที่สุดก็สามารถจับมันได้ งูยักษ์ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในสัตว์ทดลองของบริษัทยีนกรุ๊ป มันเกิดจากการนำเซลล์ของงูหลามมารวมกับเซลล์ของไทรเซราทอป โดยยีนกรุ๊ปเคยมาจีบอาเหลียงให้ไปทำงานกับเขาอาเหลียงจึงรับข้อเสนอนี้ เพราะเขาอยากรู้ว่ายีนกรุ๊ปกำลังทดลองอะไรอยู่กันแน่ แต่ตอนนี้ยีนกรุ๊ปกำลังมีเรื่อง เพราะคุณป้าแม่บ้านที่โดนทีเร็กเขมือบเมื่อตอนต้นเรื่อง และตอนนี้เจ้าทีเร็กมันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่อันที่จริงมันไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น เพราะมันล่องหนได้ และมันยังยืนอยู่ตรงนี้ ทุกคนหวาดกลัวต่างพากันวิ่งหนีสุดชีวิต โดยมีทีเร็กกลายพันธุ์ไล่เขมือบอย่างบ้าคลั่ง มันวิ่งเร็วมาก พวกอาเหลียงหนีเจ้าทีเร็กมาหลบในโรงยิม เครื่องออกกำลังกายส่วนใหญ่ทำจากเหล็กทั้งนั้น มันใช้กันเจ้าทีเร็กได้ ไอ้สามตัวนี้มันช่างกินยาก ทีเร็กจึงหันไปหาหนุ่มกำยำที่อยู่บนลู่วิ่ง พวกอาเหลียงจึงอาศัยจังหวะนี้จู่โจมใส่ทีเร็ก และเอาถังขยะครอบหัวมันไว้ แล้วรีบเพ่นไปจากที่นี่ โดยหนุ่มจืดคนนี้ก็ดันมาจ้าเอ๋กับเจ้าทีเร็ก ดูจากลายสกรีนบนเสื้อ เขาคงเป็นติ่งทีเร็กแน่ๆ และเขาคงดีใจมากที่ได้ใกล้ชิดมันขนาดนี้ หลังจากเขมือบหนุ่มจืดลงท้อง เจ้าทีเร็กก็มากินน้ำในห้องน้ำ โดยยีปอที่กำลังอาบน้ำก็ถึงกับช็อก เมื่อเห็นลำคออันยาวใหญ่ของเจ้าทีเร็ก เธอกำลังจะกรีด แต่ซูเหวินก็เข้ามาช่วย และพาเธอออกไปจากที่นี่ จะต้องเดินออกไปเงียบๆ ไม่งั้นมันเห็นแน่ แต่เดินออกไปไม่กี่ก้าวน้องแว่นก็เข้ามากรีดเจ้าทีเร็กจึงเห็นแล้วสามสาวพากันวิ่งหนีสุดชีวิตโดยอาเหลียงเหวี่ยงขวดแชมพูแตกกระจายเต็มพื้นเจ้าทีเร็กจึงลื่นล้มอาเหลียงกับซูเหวินหนีมาหลบในห้องจัดแสดงฟอสซิลโดยเจ้าทีเร็กก็ยังตามมาไม่เลิกมันมีประสาทการดมกลิ่นที่เฉียบคมมากมันจำกลิ่นน้ำหอมของซูเหวินได้อาเหลียงจึงให้ซูเหวินถอดเสื้อผ้าทิ้งไว้เพื่อกระจายกลิ่นให้เต็มห้องและทำการฉายแสงโปรเจคเตอร์ใส่ตาเจ้าทีเร็กและอาศัยจังหวะนี้รีบจุกออกมาจากห้องประตูบริษัทถูกปิดล็อกจึงออกไปข้างนอกไม่ได้พวกอาเหลียงมาที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ข้อมูลของสัตว์ทดลองทุกชนิดอยู่ที่นี่บางทีอาจจะเจอจุดอ่อนของเจ้าทีเร็กก็เป็นได้อีกด้านหนึ่งกลุ่มคนที่เหลือรอดก็เอาแต่โวยวายสติแตกกันลั่นห้องจนทำให้ทีเร็กเจอพวกเขาแล้วประตูห้องบางมากคงกันทีเร็กได้อีกไม่นานนักแบบนี้โดนเขมือบหมดห้องแน่แต่แล้วทันใดนั้นอาเหลียงก็หลอกล่อทีเร็กให้ไล่ตามเขาแต่ก็หลอกมันได้ไม่นานนักเจ้าทีเร็กฉลาดมากมันกลับไปหากลุ่มคนแล้วอาเหลียงอ้อมมายังฝั่งตรงข้ามและบอกให้ทุกคนวิ่งหนีสุดชีวิตเพราะเจ้าทีเร็กมันมาแล้วและในขณะที่ทุกคนกำลังแย่หน่วยรักษาความปลอดภัยก็โผล่มาและยิงปืนช็อตไฟฟ้าจู่โจมทีเร็กจนมันสลบไปแล้ว แต่ทีเร็กกลายพันธุ์เถื่อนดุและอึดมากปืนช็อตไฟฟ้าทำมันสลบได้เพียงไม่กี่วิมันก็ฟื้นแถมมันยังวิวัฒนาการจนมีลิ้นแบบกิ้งก่าคาเมเลียนเป็นลิ้นที่สามารถจับเหยื่อจากระยะไกลได้ปืนช็อตไฟฟ้าทำอะไรมันไม่ได้มันเขมือบหน่วยรักษาความปลอดภัยลงท้องคนที่เหลือรอดหนีมาหลบในห้องป่าจำลองเพราะงูเหลือมเซราทอปที่หลุดออกไปเมื่อตอนต้นเรื่องมันหลุดออกไปจากห้องนี้นั่นแปลว่าในห้องนี้จะต้องมีทางหนีออกไปข้างนอกแต่แล้วทุกคนก็ต้องช็อกเพราะในป่าจำลองแห่งนี้คือถิ่นของงูเขียวยักษ์และดูเหมือนมันกำลังหิวมากคนที่วิ่งหนีไม่ทันโดนเจ้างูยักษ์เขมือบเข้าไปแล้วคืนเป็นแบบนี้โดนเขมือบหมดตีแน่อาเหลียงถนัดรับมือกับสัตว์ดุร้ายแบบนี้เขาหลอกล่องูยักษ์เบนความสนใจมันไว้ซื้อเวลาให้คนที่เหลือหนีลงไปในท่อเจ้างูยักษ์ไล่ตามอาเหลียงมาอย่างกระชั้นชิดมันจู่โจมเขาจนล้มและในขณะที่อาเหลียงกำลังจะโดนงูเขียวยักษ์เขมือบลงท้องเจ้างูเหลือมเซราทอปก็โผล่มาแล้วและตอนนี้มันตัวใหญ่กว่าเดิมหลายเท่าสองงูยักษ์เข้าปะทะตวัดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างบ้าคลั่งงูเหลือมเซราทอปตัวใหญ่กว่าและดุกว่างูเขียวยักษ์มันฉกแล้วควงสว่านบิดเป็นเกลียวจนศัตรูหนีไม่ได้มันฉกงูเขียวจนจมเขี้ยวจนงูเขียวยักษ์ตายคาที่ในขณะที่งูเหลือมเซราทอปกำลังคำรามเพื่อประกาศศักดาอยู่นั้นอาเหลียงก็อาศัยจังหวะนี้หนีลงท่อและออกมาจากบริษัทได้แต่ออกมาปุ๊บเขาก็โดนคนของยินกรุ๊ปจับตัวไว้ แล้วพามารวมกับคนอื่นๆที่หนีออกมาก่อนหน้านี้ชายคนนี้คือด็อกเตอร์เขาคือคนสร้างอสูรกายยักษ์ทุกตัวในยีนกรุ๊ปด็อกเตอร์บอกว่าจะยอมไว้ชีวิตทุกคนก็ได้แต่ต้องจับทีเร็กกลายพันธุ์ให้เขาคนที่พอจะทำได้คงมีแต่อาเหลียงเท่านั้นแต่ดูเหมือนอาเหลียงจะมีแผนในใจแล้วเขาขอให้ทุกคนเข้าไปหลบในกรงทีเร็กและขอให้ลูอิสไปช่วยอาเหลียงทำทีโอบกอดให้กำลังใจลูอิสแต่จริงๆแล้วเขาแอบกระซิบบอกแผนการให้ลูอิสรู้ทั้งสองแยกทางกันตรงนี้อาเหลียงตรงไปหาเจ้าทีเร็กหลอกมันให้ไล่ตามเขาจะต้องวิ่งซิกแซกและใช้ประโยชน์จากทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆเป็นทางเดียวที่จะรอดทางด้านลูอิสเขาทำการเปิดประตูป่าจำลองและกลับมารวมกับคนอื่นๆในกรงทีเร็กเป็นไปตามแผนที่อาเหลียงวางไว้ในที่สุดเหลือมยักษ์เซราทอปก็เลื้อยออกมาจากป่าจำลองแล้วแผนคือให้เจ้าทีเร็กกับงูยักษ์ปะทะกันจนกว่าจะสู่ขิตกันไปข้างทั้งสองฝ่ายต่างเป็นสุดยอดนักล่าที่อยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแล้วไม่มีใครยอมใครแน่ๆสองขั้วมหาอำนาจเข้าปะทะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างบ้าคลั่งการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดเลือดพล่านเจ้าทีเร็กล่องหนแต่งูยักษ์ตรวจจับความร้อนของศัตรูได้มันฉกทีเร็กจนจมเกี้ยวแล้วตวัดหางฟาดพิษงูกำลังออกฤทธิ์งูยักษ์พุ่งตวัดรัดตัวทีเร็กเจ้าทีเร็กพยายามดิ้นสู้แต่มันก็โดนฉกคอไว้สุดท้ายเจ้าทีเร็กก็สู่ขิตไปเป็นที่เรียบร้อย เหลือมยักษ์เซราทอปกำลังเลื้อยออกไปจากห้องแต่มันก็ต้องหยุดชะงักเพราะเจ้าทีเร็กยังมีชีวิตพิษงูไปผสมกับเซลล์ต่างๆในร่างกายทำให้ทีเร็กกลายเป็นอสูรกายที่แข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่าตัวมันขยายใหญ่ขึ้นมันใช้ลิ้นฉกแล้วงับคองูยักษ์จนตายคาที่อาเหลียงอาศัยจังหวะที่เจ้าทีเร็กกำลังเขมือบลูกน้องของด็อกเตอร์ทำการเปิดท่อหล่อเย็นเขากะจะแช่แข็งเจ้าทีเร็กแต่ด็อกเตอร์ก็มาขวางไว้ด็อกเตอร์พยายามช่วยทีเร็กแต่กลับโดนมันเขมือบลงท้องและในขณะที่พวกอาเหลียงกำลังจะโดนเขมือบนั้นซูเหวินก็ขับรถโฟล์คลิฟต์พุ่งชนเจ้าทีเร็กเร่ง speed เต็มที่ดันทีเร็กไปชนกับท่อจนสารทำความเย็นกระจายฟุ้งแช่แข็งเจ้าทีเร็กจนกลายเป็นไอติมแท่งในที่สุดพวกเขาก็กำจัดสัตว์ทดลองทุกตัวของยีนกรุ๊ปได้บริษัทยีนกรุ๊ปถูกรัฐบาลสั่งปิดและเจ้าทีเร็กกำลังถูกขนย้ายไปยังบ้านใหม่ด้วยแต่ใครจะไปรู้อากาศร้อนขนาดนี้น้ำแข็งอาจจะละลายและเจ้าทีเร็กอาจจะฟื้นคืนชีพก็เป็นได้ ก็จบกันไปแล้วครับกับ Metamorphosis ทีเร็กซ์กลายพันธุ์ เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆ ก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย